สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกับสวัสดีค่ะ มาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ เขียนแล้วแม่หมอก็ลืมค่ะ <laughs> คุณกำลังถูกกลั่นแกล้งลับหลัง เขาคนนั้นคือใคร คนที่กลั่นแกล้งคุณลับหลังนะคะ ที่ไม่เปิดเผยตัวตน ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไปไหนก็เหมือนจะโดนคน มองไม่ดี คนคิดไม่ดี เขาคนนั้นคือใครที่ให้ร้ายว่าร้ายกลั่นแกล้งคุณลับหลังนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานของคุณนะคะ ว่าดวงชะตาพลังงานของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ผู้พิทักษ์แผ่นดิน ความหนักแน่นเส้นทาง โอ้โห จริงๆด้วย พลังดำมืดดำมาแล้วค่ะ คุณรู้นะคะ พลังงานคุณรู้ค่ะ คุณรู้ว่า บุคคลท่านนั้นเป็นใคร เพราะว่าพลังงานของคุณคุณรู้เลย โอ้ The Hierophant The Hermit สี่ไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า แปดถ้วย The Star เก้าถ้วย สองเหรียญ ราชาไม้ 10เหรียญ เด็กเหรียญนะคะ พลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณอยู่ในความหนักแน่นค่ะ คุณมีเรื่องให้คิดมากมายค่ะ เรื่องให้คิด เรื่องสารตะของคุณเลยค่ะ สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณเลือก สิ่งที่คุณต้องเผชิญอยู่ สิ่งที่คุณต้องพบปะทุกคน ปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา ตอนนี้คุณมีการปิดกั้นตัวเองนะคะ พลังงานของคุณมีการปิดกั้นตัวเอง อาจจะปิดกั้นตัวเองจากผู้คนที่ทำงาน จากหัวหน้างาน จากเพื่อนร่วมงาน จากหลายๆสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค รู้สึกส่งพลังงานไม่ดีมาหาคุณนะคะ ช่วงนี้ คุณปิดกั้นตัวเอง คุณปิดวิเวกเลย คือคุณไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใคร ตอนนี้พลังงานของคุณนะคะ คุณใส่ใจเฉพาะคนที่คุณรัก คนที่คุณรัก อาจจะเป็นคนรักคู่ครองครอบครัว ลูกหลาน บุตรบริวารของคุณค่ะ <coughs> นอกเหนือจากนั้นแล้ว คุณจะปิดกั้นเลยค่ะ คุณจะปิดกั้น ปิดกั้นจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณนะคะ มีพลังงานไม่ดี มีพลังงานลบทำให้คุณรู้สึกคิดมากทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ เป็นพลังงานที่ ส่งพลังงานที่ไม่ดีมาให้คุณค่ะแล้วพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะทำยูทูบเบอร์หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ ทำ อยู่เกี่ยวกับสายที่โซเชียลหรืออยู่กับ สายที่ คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะคะการสื่อสารการเจรจามีการติดต่อค้าขายหรือการทำธุรกิจกับครอบครัวหรือบางอย่างนะคะ ตอนนี้คือ คุณปิดกั้นทุกอย่างเลยค่ะต่อให้คุณจะมีชื่อเสียงต่อให้คุณจะมีผู้คนรู้จักคุณมากมายหรือคุณอาจจะบอกคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นคุณคือคนธรรมดาแต่คุณก็ปิดกั้นตัวเองจากสังคมที่คุณอยู่ค่ะจากคนที่คุณอยู่จากสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่คุณปิดกั้นค่ะที่คุณปิดกั้นไม่ใช่คุณกลัวนะคะแต่คุณไม่อยากรับพลังงานลบที่ใครหลายๆคนส่งมาให้คุณทั้งที่ คุณนะคะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรอกค่ะแต่เราจะมาดูตามหัวข้อนะคะว่าทำไมคะทำไมคุณต้องปิดกั้นพลังงานคนเหล่านี้นะคะซึ่งนำปัญหามาให้คุณค่ะถามว่าในพลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างคุณมีความหนักแน่นมากแล้วคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดค่ะคุณเป็นคนที่วางแผนอนาคตของคุณได้เฉียบขาดมากคุณไม่ได้หูเบาเลยค่ะคุณไม่ได้อ่อนไหวกับใครง่ายๆคุณเป็นคนที่ฉลาดมากเป็นคนที่มีอำนาจในตัวต่อให้คุณเป็นคนธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่าความคิดความอ่านของคุณเป็นคนที่มีอำนาจในตัวไม่มีใครชักจูงไม่มีใครมาเป่าหูไม่มีใครมา ทำให้คุณนะคะ ล้มเหลวหรือมาล้มความคิดของคุณได้เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่หนักแน่นมากๆภายนอกคุณอาจจะดูเป็นเหมือนเด็กดูเหมือนคนธรรมดาดูเหมือนคนปกติทั่วไปนะคะแต่ถ้าได้เรียนรู้ได้รู้จักคุณจริงๆแล้วจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่หนักแน่นมากแล้วที่สำคัญเป็นคนธรรมะธรรมโมมากค่ะหนักแน่นทั้งธรรมะธรรมโมแล้วไม่ได้ที่จะชักจูงคุณไปในทิศทางที่ไม่ดีได้ง่ายๆนะคะเพราะคุณก็รู้ทันค่ะว้าวเรามาเข้าตามหัวข้อเลยค่ะ มาดูซิ คุณปิดกั้นตัวเองจากพลังงานไม่ดีเนี่ย คืออะไรเป็นใครนะคะคนที่ ทำร้ายคุณหรือนินทากลั่นแกล้งคุณลับหลังที่ไม่เปิดเผยตัวเนี่ยเป็นใครนะคะมาค่ะ เรามาดูตามหัวข้อเลยนะคะ ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือศัตรูที่เป็นมิตรนะคะ ศัตรูที่มองไม่เห็นที่เป็นมนุษย์นี่แหละค่ะแต่ต่อหน้าดีกับเราแต่ลับหลังนี่คือสามารถที่จะทำร้ายเราได้ ด้วยสารพัดกลเลยอะค่ะ น่ากลัวค่ะทุกวันนี้ มาดูสิ จะเปิดเผยตัวตนไหม โอ้ พลังงาน ท้องแม่หมอลองเพื่อนๆทานข้าวแล้วนะคะ ศัตรูหรือ คุณกำลังถูกกลั่นแกล้งลับหลัง เขาคนนั้นคือใคร เขาคนนั้นเป็นเด็กค่ะ เป็นเด็กหรือเป็นคนที่คุณรู้จัก เป็นคนที่ติดตามคุณอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ คุณรู้จักเขาแล้วค่ะ เขาอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณ หรืออาจจะเป็นเพื่อนมิตรสหาย เป็นคนที่ดูเหมือนธรรมะเช่นเดียวกันนะคะ เขาบอกเขาเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมเหมือนกันนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ นั่งสมาธินะ ปล่อยวางนะ เข้าถึงจิตวิญญาณนะ แต่ทำไมเขาถึง มายึดติดกับพลังงานของคุณล่ะคะ เขายึดติดอยู่กับอดีต เขาอาจจะมีปัญหาครอบครัวแตกแยก ครอบครัวเดินจากเขาไป แล้วเขากลายเป็นคนที่อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะมีคนรักเขามากมาย แต่เขาไม่มีจุดนี้ค่ะ เขาเหมือนตัวคนเดียว เหมือนสันโดษ เหมือนทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ทำอะไรก็ติดขัด ทำอะไรก็ไม่ได้รับความยินดี ไม่ได้รับสิ่งที่ดีๆ เขาอยากทำบุญกุศล เขาก็ทำบุญกุศลเยอะนะ เขาบอกเขาทำบุญกุศล ทำบุญกุศลเยอะมาก แต่ทำไมชีวิตของเขายังลืมอดีตไม่ได้ ลืมอดีตที่เจ็บปวด อดีตที่แตกแยก ครอบครัวแตกแยก หรืออดีตที่เขาอยากจะมีชื่อเสียงบ้าง เขาอยากจะมีคนรักๆ คนรักที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีเพื่อนสหายที่ดี เขาอยากได้รับการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ชีวิตเขานะคะ โอ้โห เขาทุกข์มากค่ะ ทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาได้แค่คิดแต่เป็นไปไม่ได้ เขาอยู่กับความคิดที่ คือคิดอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำนะคะ พอเขาจะทำเขาก็กลัวเขาพลาด พอมีคนมาพูดหรือทำอะไรหน่อยเขาก็ไม่กล้าแล้วค่ะ แล้วที่สำคัญพลังงานของเขาเหมือนเป็นคนธรรมะธรรมโมนะคะ เหมือนเป็นคนที่พอพูดแต่ละคำออกมาคือการปล่อยวางการปลงการเข้าถึงธรรมะ แต่ลึกๆข้างในของเขาแล้วค่ะ เขาเก็บเอาปัญหาอดีตของเขานะคะ มาเปรียบเทียบมาทำร้ายตัวเองค่ะอ้าวแล้วเขาบุคคลท่านนี้นะคะ เป็นคนที่ คุณรู้จักแล้วล่ะค่ะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นครอบครัวเก่าของคุณก็ได้เป็นคนที่คุณรู้จักนะคะในสถานที่ที่คุณไป บุคคลท่านนี้คุณรู้จักเขาแล้วค่ะคุณผูกพันอาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นเพื่อนของคุณจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะเขาพูดดีมากต่อหน้าคุณเขาหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้กับคุณนะคะเขาชอบช่วยเหลือคุณนะคะแต่ทำไมล่ะคะเรามาดูซิทำไม พลังงานเขาก็อยากจะปล่อยวางเหมือนกันนะ เขาจะมากลั่นแกล้งคุณเพราะอะไร ความรัก การช่วยเหลือ ความรวยการตัดสินใจการส่อง อ๋อ บุคคลท่านนี้คุณรู้จักเขาแล้วนะคะคุณสนิทด้วย คุณสนิทด้วยแล้วที่สำคัญนะคะทำไมล่ะคะเขาถึงกลั่นแกล้งคุณลับหลังต่อหน้าคุณนี่คือเขาจะเป็นคนที่โอ้โหรับฟังปัญหาของคุณทุกอย่างให้คำแนะนำทุกอย่างเป็นเหมือนพ่อพระแม่พระเลยล่ะค่ะ ทุกอย่างที่คุณมีปัญหาคุณจะเข้าไปปรึกษาเขานะคะ คุณรู้จักแล้วเขาเป็นคนในที่ทำงานเป็นเพื่อนคุณก็ได้เป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคนในอดีตของคุณนะคะเป็นคนที่คุณไว้ใจค่ะเป็นคนที่คุณไว้ใจเลยค่ะนี่ล่ะค่ะทำไมล่ะคะทำไมเขาถึง กลั่นแกล้งคุณลับหลังล่ะคะเพราะว่า เขามีปัญหากับชีวิตค่ะเขาเห็นชีวิตของคุณนะคะ มีชื่อเสียงก็ได้คุณเป็นคนที่มีแต่คนชอบช่วยเหลือคือใครๆก็เข้าหาคุณใครๆก็ชอบช่วยเหลือคุณนะคะแล้วในอนาคตนะคะเขาคิดว่าคุณจะต้องร่ำรวยและมั่งมีแน่ๆซึ่งชีวิตของเขาเป็นแค่เด็กเหรียญค่ะเหรียญนั้นจะอยู่กับเขาได้นานหรือไม่นานก็ยังไม่รู้เลยค่ะแตกต่างกับพลังงานของคุณมากพลังงานของคุณเป็นถึงราชาเหรียญเชียวนะคะเขามองอย่างนั้นเลยล่ะค่ะเขามองว่าอนาคตข้างหน้านะคุณจะเป็นถึงราชาเหรียญเลยค่ะคุณจะก้าวกระโดดไปไกลกว่าเขาเยอะมากโอ้โหนี่เขาให้พรคุณนะคะเนี่ยน้อมรับเลยค่ะเขาว่าวันข้างหน้าคุณจะต้องร่ำรวยมั่งมีแน่ๆแล้วชีวิตเขาก็ยังจะต้องติดอยู่กับแบบนี้ ทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จทำอะไรก็ติดขัดคือเขาเปรียบเทียบระหว่างคุณกับตัวของเขาเองนะคะทุกครั้งที่พวกคุณไปไหนมาไหนทุกครั้งที่มีการพูดคุยกันทุกครั้งที่มีการช่วยเหลือกันเขาก็จะส่วนลึกๆข้างในนะคะเขาก็จะมีการเปรียบเทียบพอเปรียบเทียบปุ๊บเขาก็จะแอบส่องชีวิตของคุณนะคะแอบส่องว่าคุณทำอะไรคุณทำตัวยังไงคุณมีใครเข้าหาไหม ใครช่วยเหลือคุณเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อเขาจะกีดกันคนเหล่านั้นออกจากคุณเพื่อที่เขานะคะจะทำให้คุณไม่เหลือใครเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขากลัวคุณจะไปได้ดีกว่ากลัวว่าคุณจะมั่งมีกว่ากลัวว่าคุณจะมีคนที่รักเยอะกว่าเขากลัวว่าวันหนึ่งเขาจะไม่เหลือใครเขาก็เลยกีดกันไม่อยากให้คุณมีใครค่ะนี่คือพลังงานโอ้โห ถ้ารู้แล้วนี่คือเลิกคบเลยค่ะ <laughs> เอาจริงๆนะคะ ถ้าเรามีเพื่อนแล้วหรือคนที่เรารู้จักแล้วแต่ ในภาพภายนอกเหมือนหวังดีกับเราแต่กลั่นแกล้งเราลับหลังนี่ก็คือ ศีลไม่เสมอกันแล้วนะคะเพราะเขาบอกว่าชีวิตของคุณมักจะได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอ แสดงว่าเขากลั่นแกล้งคุณมาตลอดค่ะเขากลั่นแกล้งคุณมาตลอดแล้วคุณก็รู้ตัวด้วยนะคะคุณรู้นะคะไม่ใช่คุณไม่รู้ว่าใครแต่ที่คุณไม่โต้ตอบที่คุณไม่ว่าที่คุณไม่ตักเตือนที่คุณไม่อะไรเลยเป็นเพราะอะไรแม่หมออยากรู้ค่ะ พลังงานคุณรู้นะคะเพราะอะไรคะ ขอขยายเลยนะคะแม่หมอก็น้อยกิริค่ะ <laughs> แม่หมอก็อยากรู้อยากเห็นแล้วนะคะพอพลังงานไพ่ออกมาก็ต้องเอาแบบชัดเจนไปเลยนะคะ อ่ะมาค่ะมาเปิดเลยค่ะ คุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าใครค่ะที่กลั่นแกล้งคุณลับหลังแต่ คุณไม่ได้ทำอะไร เพราะอะไร แม่หมอก็เจาะให้ชนิดแบบว่าเหมือนดูดวงส่วนตัวเลยนะคะ โอ้ The Tower หัวใจนางฟ้ามายาครอบครัว อ๋อ ใครมาเจอคุณนี่ก็ สุดยอดเหมือนกันนะคะพลังงานคุณ โอ้โหคุณนี่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เล่นผิดคนซะแล้วใช่ไหมคะ ทำไมคะคุณรู้ค่ะคุณรู้ว่าเขาเป็นใครแต่คุณไม่โต้ตอบคุณไม่โต้ตอบแล้วคุณไม่ได้เปิดเผยด้วยนะว่าให้เขารู้ว่าคุณรู้ทันแต่เขาน่ะก็จะมีเซนส์รู้เหมือนกันว่าคุณเริ่มถอยห่างจากเขาพลังงานของคุณนะคะแต่ทำไมคุณถึงไม่โต้ตอบกลับค่ะเพราะเขามีเหตุการณ์ที่ ชีวิตของเขากำลังโดนวิบากกรรมค่ะเขามีเหตุการณ์ร้ายๆเข้ามาในชีวิตของเขาซึ่งคุณก็รับรู้คุณปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรมค่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรมในเมื่อเขาอยากจะสวมหน้ากาก ต่อหน้าดีกับคุณแต่ลับหลังกลั่นแกล้งคุณสารพัดตัดขาคุณเลื่อยขาเก้าอี้คุณหรือ ทำร้ายคุณกลั่นแกล้งคุณให้ร้ายว่าร้ายกีดกันทุกคนออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ สิ่งนี้คุณรู้ค่ะแล้วคุณก็ปล่อยให้เขาทำค่ะเพราะคุณรู้ว่า วันหนึ่งเขาก็หนี ผลของการกระทำเขาไม่พ้นอยู่แล้วซึ่งคุณคาดการถูกจริงๆค่ะเพราะเหตุการณ์นะคะชีวิตของเขาได้เกิดเหตุการณ์ที่ชนิดแบบว่า โชคชะตา ให้เวลากับเวรกรรมที่เขาทำแล้วค่ะ โชคชะตาหมุนเวลาให้เขาได้รับผลของการกระทำแล้วค่ะ โชคชะตากำลังมองการกระทำของเขาแล้วก็ให้เขาได้รับบทเรียนค่ะ นี่แหละค่ะ เขาอยากจะมีครอบครัว เขาอยากจะมีความสุข เขาก็จะไม่มีค่ะ ครอบครัวก็จะหลอกลวงเขา ครอบครัวแตกแยกแล้วก็หลอกลวงเขา คนที่เข้าหาเขาก็เป็นสไตล์เหมือนกับที่เขาทำกับคุณค่ะ เขาไม่จริงใจกับคุณใช่ไหม เขาก็ได้ความไม่จริงใจจากคนอื่นเช่นเดียวกัน เขานินทาคุณลับหลังกลั่นแกล้งคุณลับหลัง อยากให้คุณโดดเดี่ยว อยากให้คุณไม่มีใคร อยากให้คุณนะคะ ไม่เหลืออะไรเลย ตัวเขาก็กำลังจะเป็นค่ะ เขาจะสูญเสียทุกอย่างเลยค่ะ เงินที่เขามีนะคะ ก็จะร่อยหรอลงเรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เขาก็ยังสร้างภาพอยู่นะคะ ว่าฉันมีเงินเยอะนะ ฉันไม่ได้กลัวความลำบากอะไร แต่จริงๆแล้วเขานะคะ ได้เกิดเหตุการณ์ที่ครอบครัวของเขา พ่อแม่พี่น้องอาจจะมาเบียดเบียนด้านการเงินเขาก็ได้ทำให้เขาเป็นทุกข์เรื่องนี้อยู่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เขายังใช้น้ำจิตน้ำใจอันดีงามของคุณนะคะ มาทำร้ายตัวคุณค่ะ มาทำร้ายตัวคุณยังไงก็ คุณหวังดีกับเขา แต่เขาใช้ความที่แบบว่ากลั่นแกล้งคุณลับหลัง เอาความหวังดีของคุณไปเหยียบย่ำนะคะ เขาก็จะเจอการกระทำจากคนที่เขาไว้ใจจากคนที่เขารักนั่นก็คือญาติพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องของเขาก็จะทำกับเขาแบบนั้นเช่นเดียวกัน ตอนนี้เขานะคะหาทางออกไม่เจอเลยค่ะ เขารู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ซึ่งพลังงานของคุณเป็นพลังงาน The Hierophant ขึ้นมานะคะ แล้วก็หัวใจของนางฟ้านะคะ เป็นพลังงานที่คุณรู้ทุกอย่างค่ะ แล้วคุณก็รู้ว่าใคร แต่คุณไม่ทำอะไร คุณปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรม ซึ่งคุณฉลาดมาก คุณฉลาดในการแก้เกมมากค่ะ คือสุดยอดเลยค่ะ คุณฉลาดในการใช้สติปัญญา คุณไม่ทำอะไรเลย ทั้งที่คุณรู้ ทั้งที่คุณเจ็บปวด แต่คุณปล่อยให้เป็นผลของกรรมนั้นๆค่ะ ว้าว โอ้โห อย่างนี้สิ อย่างนี้สิ FC แม่หมอ <laughs> จริงๆนะคะ ถ้าเรารู้ว่าใครกลั่นแกล้งเราแล้ว เราอย่าไปผูกกรรมค่ะ ปล่อยให้เขาทำไปเถอะ ให้เขาทำให้สะใจไปเลย ให้เขาทำให้อิ่มไปเลย แล้ววันหนึ่งเมื่อเขาอิ่มแล้วเขาจะได้รับผลของการกระทำค่ะ ซึ่งไม่มีหนีพ้น หนีไม่พ้นอย่างแน่นอนค่ะ ไม่มีใครหนีผลของการกระทำพ้นนะคะ จะทำดีหรือทำไม่ดีสิ่งเหล่านั้นต้องย้อนกลับคืนไปหาผู้กระทำอยู่วันยังค่ำนะคะ เรามาดูสิคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะ แนะนำอะไรคุณไหม คาถา ความดื้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำคุณนะคะ ให้คุณสวดมนต์ภาวนาแต่บทที่ดีๆนะคะ เป็นบทที่มีเมตตานะคะ เป็นบทที่ปล่อยวาง เป็นบทที่ ให้อภัยนะคะ แต่ไม่ใช่บทสวดคำสาปแช่ง หรือบทสวดสิ่งสะท้อน หรือบทสวดที่อยากให้เขาชีวิตพัง อยากให้เขาพ่ายแพ้แบบนั้นไม่เอานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าถ้าคุณจะสวดบทสวดมนต์นะคะ ขอให้คุณสวดมนต์ในบทของขอขมากรรมหรือขออโหสิกรรมนะคะ การปล่อยวางการให้อภัยนะคะ อันนี้จะช่วยให้ชีวิตคุณดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เพราะว่าคนที่เขากลั่นแกล้งคุณนะคะ เขาสวดมนต์บทที่ ทำให้ชีวิตคุณพังค่ะ เพราะอะไร เขารู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดีแต่เขายังทำเพราะเขาคิดว่า เขามีบางอย่างที่พอเขาทำแล้วชีวิตคนนั้นจะต้องชิบหายจะต้องเป็นไปตามที่เขาคิดใช่เป็นไปตามที่เขาคิด แต่ผลสะท้อนกลับคืนหาเขาก็เป็นเท่าทวีคูณเขาลืมข้อนี้ไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยอยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ต้องทำเหมือนอย่าง คู่กรณีของคุณนะคะ ขอให้คุณสวดบทที่มีเมตตามหานิยมที่ให้อภัยทานนะคะ เป็นบท กวดกุศลกวดมนต์แล้วก็เคารพครูบาอาจารย์แค่นั้นพอค่ะ ส่วนตัวของคนที่กลั่นแกล้งเขาจะสวดบทอะไรที่ทำให้ชีวิตคุณพัง วันหนึ่งเขาจะเจอหนักค่ะ เขาจะเจอหนัก เพราะว่า สิ่งที่เขาทำนะคะ เจตนาที่เขาทำนะคะ เขารู้แต่เขาดื้อเขาฝืนดวงชะตา เขาฝืนโชคลาภเขาหยิ่งทะนงว่าเขาเป็นคนที่สามารถจะแช่งใครด้วยคาถาจะทำร้ายใครด้วยคาถาแต่คาถาเหล่านั้น หรือบทของการสวดมนต์แต่ละบทเขาก็มีกฎเกณฑ์ของการสวดมนต์ค่ะ ถ้างั้นไม่มีหรอกค่ะ คำที่จะพูดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปกป้องแต่คนดีนะคะ คนดีมีศีลธรรม คนไหนที่คิดว่าตัวเองดีแล้ว แต่ว่าการกระทำนะคะ ยังอยากจะสาปแช่งคนอื่นด้วยคาถาโน้นคาถานี้นะคะ เป็นการที่ทำให้ศัตรูพ่ายแพ้หรือย่อยยับนะคะ นั่นก็คือการผูกเวรผูกกรรมการ อาฆาตจองจำกันนะคะ ซึ่งไม่จบไม่สิ้นแล้วผลสะท้อนกลับมาหาตัวบุคคลที่ทำนะคะ หนักค่ะ ต่อให้คุณจะบอกว่า คุณมีอะไรนะ คุณมีดวงที่แข็งมาก คุณอาจจะมีอะไรที่แบบว่าเหนือคนอื่น แต่ทุกอย่างมีกฎและเกณฑ์ของกฎของธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ สิ่งไหนที่ทำหรือคิด เจตนาไม่ดีนะคะ เจตนาไม่ดีในทางการเอาชนะ ชนะที่อยากเห็นความสุข ความทุกข์ของคนอื่น เพื่อที่ตัวเองจะได้รับความสุข สิ่งเหล่านั้นผลสะท้อนกลับมาแน่นอนค่ะ แล้วหนักด้วยค่ะ หนักด้วยฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เลยอยากแนะนำคุณนะคะ สิ่งที่คุณเป็นน่ะดีแล้วค่ะ แล้วการสวดมนต์ของคุณก็คือเคารพบูชา ครูบาอาจารย์แล้วก็บทแผ่เมตตาการปล่อยวางนะคะ จะดีสำหรับคุณมากๆ จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ พบกับแสงสว่างแล้วที่สำคัญคุณจะมีครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์แผ่นดินโลก ผู้พิทักษ์ก็คือจักรวาลหรือศาสนาที่คุณให้ความเคารพแล้วแต่ว่าคุณให้ความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไหนนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวว่าคุณจะนับถืออะไร แต่ขึ้นอยู่ที่คุณศรัทธาค่ะ ท่านจะช่วยปกป้องคุ้มครองคุณทุก 24 ชั่วโมงค่ะ ให้คุณแคล้วคลาดค่ะ ต่อให้คนที่เขากลั่นแกล้งคุณเขาจะสวดมนต์ที่ขลังขนาดไหน ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การสวดมนต์ขึ้นอยู่เจตนาด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะได้ผลแรกๆนะที่จะการสวดมนต์แล้วกลั่นแกล้งคนอื่นนะคะ แต่ผลย้อนกลับก็หนักเช่นเดียวกันค่ะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกท้ายคลิปนี้นะคะ แม่หมออ่านไพ่ไปแม่หมอก็ สมาธิ อยากนอนง่วงนอนอย่างเดียวเลยค่ะ เพื่อนๆพอดีตื่นตี 3ไปทำงานค่ะ เพิ่งจะกลับมานะคะ โอเคนะคะ หัวข้อวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรม จะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด เป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีสติปัญญาแล้วก็ประสบผลสำเร็จ ทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรักนะคะ แล้วที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แม่หมอขอบคุณมากๆที่กดไลค์กดแชร์ ติดตามแม่หมอแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับ Super Thanks นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ สิ่งไหนที่ให้แม่หมอมาก็ขอให้คุณได้กลับคืนเป็นเท่าทวีคูณนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ